ใช่ค่ะ ตรงนู้นเหลือเยอะกว่าตรงนี้เลยค่ะ ไม่ลองดูก่อนถ้าไม่ได้ค่อยไปตรงนู้นก็ได้ ได้ไหม ได้นะคะ
นี่ครับ
ลูกนึง
สองลูกสวัสดีครับอันนี้อยู่กับผมบ่าวนิพลพากินพาเที่ยว วันนี้อยู่กับร้านน้องป๊อปทุเรียนวินเทจนะครับผม พิกัดอยู่ถนนราชพัฒนาซอย24นะครับผม นี่ขายอยู่หน้าร้านโลตัสเอ็กเพรส มีลูกค้าก็จัดไปกรอบนอกนุ่มใน2ลูก
ได้ไหม
<laughs>
อันนี้จะภูเรียวกว่านะ
เอาลูกใหญ่ไปเลยครับลูกค้า
แต่จะแบบตรงนี้ ได้4ภู อันนี้ก็ได้4ภู
อันนี้
อันนี้ได้5ภูทั้งสอง
น้องบัวตองก็
2 โล 4 เท่ากันอ่ะทั้งสอง
จัด ลงมือเองเลยนะครับเนี่ย เก่งมาก
4 โล 8
อันนี้มารีวิวด้วย ขายดีขายดีเบิร์ดทุกมือเนาะครับ
จ้า
เบิ้ง
วันนี้วันหยุดพี่
เนาะครับแมน
วันหยุดขายดี กว่าวันธรรมดา
เนื้อสวยๆนะครับ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ FC แวะเข้ามาอุดหนุนได้นะครับอยู่ที่ถนนราชพัฒนา ซอย 24ครับผม
แค่เปียกให้เพิ่นเบิ่งแน่
<laughs> ดู นี่ดูเปลือกนะครับผมเนี่ย เกล็ดเข่งแล้วเนี่ย อีกเข่งที่8กำลังอยู่ด้านล่างนี้นะครับ นี่ สวยมาก ทุเรียนสวยๆร้านน้องป๊อปวินเทจ ขายอยู่ถนนราชพัฒนาซอย24อันนี้ขายอยู่หน้าร้าน โลตัสเอ็กเพรสนะครับผมสาขาหนึ่งอีกสาขาหนึ่งขายอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อคือเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับผม ถัดไปอีกซอยหนึ่ง มาแล้ว ไม่ได้มันหน่อยเดียว <laughs> อ๋อครับ
วันนี้ลูกค้า เดี๋ยวเนื้อหัก
ไม่ส่ง
เปิดก็เปิดตัว
ว้าว แจ้ง อันนี้ลูกค้าสั่งไป2ลูกนะครับเนี่ยกรอบนอกนุ่มในลูกเล็กๆ วันนี้ราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละ220 บาทนะครับผมเป็นทุเรียนหมอนทองระยอง เกรด A คัดพิเศษ เนื้อเหลืองมาก
เนี่ยใส่ถุงเลยอ่ะ เดี๋ยวส่งลูกค้า
หมดไปอีกหนึ่งคิวครับ
เก็บ
ลูกนี้ นี่ลงมือเองเลยครับแต่ทีนี้ อันนี้ลูกค้าสั่งนะส่งออนไลน์นะครับเนี่ย โอ้เนื้องามครับ อันนี้เนื้อแบบกรอบนอกนุ่มในเนาะครับเนี่ย
กรอบนอกนุ่มในครับ
อ๋อ นี่ เจ๊เนาะ ว้า ขอบคุณครับ สวยทุกภู อันนี้ส่งไลน์แมนในกรุงเทพเขานี่บ่ครับเนี่ย
แม่นจ้ะมีส่งหมู่บ้านกันโตแล้วน้ำแข็งใกล้ๆ
อ๋อครับ นี่มีส่งไลน์แมนแล้วก็นั่นด้วยนะครับอยู่ที่บ้านก็ได้กินครับทุเรียน สั่งในเพจได้นะครับผม เพจร้านน้องป๊อปวินเทจทุเรียนวินเทจนะครับผม FC เข้าไปสั่งในเพจได้เลยนะครับ มีขายทุกวันมีอัปเดตทุเรียนทุกวันนะครับ นี่นะ ว้าวขอบคุณครับ โอ้โหครับผม อันนี้เป็นเนื้อแบบ กรอบนอกนุ่มในเลยนะครับเนี่ย บางครับ ขอบคุณครับ หมดไป1คิว เหลืออีกอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13เหลือ13ลูกสุดท้ายนะครับวันนี้ ยังมีเวลาอยู่ครับ ทุ่มหนึ่ง 6:30นี่หมดเลยครับ <laughs> ขายดิบขายดีครับ
พี่เอาเนื้อแบบไหนครับ
นี่ก็ ลูกประมาณ2
แต่ดูได้เลย
อันนี้ลูกค้าก็สั่งกรอบนอกนุ่มใน2 โล 7
594
มาดูลีลาการปอกของเฮียภูมินะครับผม นี่จัดไป2 โล 2 โล 7สวยครับ มีแบบเป็นแพ็คก็มีนะครับ หรือว่าจะเอาเป็นลูกก็มีนะครับผม มีให้เลือกนะครับผมพิกัดอยู่ที่ถนนราชพัฒนานะครับผมซอย24นะครับผม ขอบคุณครับ ขายอยู่ หน้า เทสโก้โลตัสนะครับผม โลตัสเอ็กเพรส วันนี้ราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละ220 บาทนะครับผม เป็นหมอนทอง เกรด A คัดพิเศษนะครับผม ลูกสวยๆภูสวยๆนะ
พอดีทานนะคะ
เนื้อสวยครับ
พี่ลองแกะดูก่อนไหม สุกพอดีน่าจะเหลือเป็นลูกนี้ครับพี่3 โล กว่า ได้ไหมประมาณ3 โล
2 โลกว่า
3 โล 7
มองอยู่ว่าใครจะรับสาย ค่ะ เดี๋ยวว่ารับโซ่เดี๋ยวดูใส่ข้อมูลหรือยังคะ
อันนี้มีส่งไลน์แมนด้วยนะครับผม
เบอร์โทรมีโอเคค่ะ
ส่งไลน์แมนด้วยนะครับร้านน้องป๊อปทุเรียนวินเทจนะครับผม
ขอบคุณมากค่ะ น้องนุ่มนายนะคะ
ยังอยู่ไหมพี่
คะ ยังไม่ได้เข้าร่วม ไม่มีเวลาไปเลย
ยังอยู่พี่ลูกนี้
อันนี้มีแต่เนื้อแบบกรอบๆนะครับ
เดี๋ยวให้น้องไปหยิบมาให้พี่ ให้ลองดู กำลังทาน กรอบนอกนุ่มใน พี่เอาเป็นเนื้อ กรอบนอกนุ่มใน แป๊บนึงนะพี่ ลูกไหนครับ ลูกนี้มันแข็งไป ได้ อันนี้3โล9ครับ
กรอบนอกนุ่มในครับลูกนี้ ภูสวยมาก นี่ครับ สามารถสั่งซื้อได้นะผมเนี่ย ร้านน้องป๊อป ทุเรียนวินเทจนะครับผม ก็เข้าไปในเพจ Facebook นะครับผมแล้วก็สามารถสั่งได้เลย มีส่งไลน์แมนด้วยนะครับผมในกทมนะครับ นี่ลูกค้าเจ้านี้ครับผมกรอบนอกนุ่มในขอบคุณครับ นี่ บ่าวนิพลก็มาอัปเดต ร้านน้องป๊อป ให้ FC ได้ ชมนะครับผม วันนี้ราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละ220 บาท พิกัดอยู่ที่ถนนราชพัฒนาซอย 24 นะ
220ครับพี่
ร้านน้องป๊อปจะขายอยู่ที่ นี่ สวยครับ ขอบคุณครับ ยั่วๆ FC นะ
เหลือเป็นกรอบนอกนุ่มในได้ไหมพี่ มีลูกบอล500ได้ไหม มีนะครับ
2 โล
500นี้จะน่าจะเกินอยู่ครับพี่ หรือว่าพี่จะไปดูร้านหน้าเซเว่นไหมมันมีลูกเล็กอยู่
ภูนี่ไหม งามครับ สวยๆครับ ขอบคุณครับ ว้าวสวยมากเลยครับ นี่ลูก ลีลาการปอกก็ไม่ธรรมดานะครับขั้นเทพมาก มีดต้องคมนะครับ งามครับ โอ้ สวยขอบคุณครับ นี่หมดไปแล้วครับเนี่ย
ที่เหลือเป็นกรอบนอกนุ่มในได้ไหมครับ
ตอนนี้เหรอกรอบนอกนุ่มในเหรอ
ครับ
หมดไปแล้วครับผม
กรอบนอกนี่มันจะแข็งไปไหม
3โล9ครับ